สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะต้องมาสุ่มกาชาให้ได้เลย อ๋อแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ได้ที่ Jcg นะคะ อันนี้ลง TikTok ก่อนเนาะ เอาล่ะ วันนี้เราต้องสุ่มให้ได้ สิบ ตัว ก็มันเหลือแค่สิบกว่าเมตรนะ ดูสิจะได้ใครเอ่ย เกลือตั้งแต่เติมเลยเหรอ ตัวนี้เรามีแล้ว ตัวต่อไปเลย อะ เอ๊ะ ตัวนี้มัน ชื่อเดี๋ยวนะ เคยเห็นตัวในหนัง ในหนังตัวอย่างนะ เออยังไม่ได้ดูไป ยังไม่ได้ดู Transformer ภาคล่าสุดเลยค่ะ ก็ถามว่าตัว ตัวออติมัสน่ารักดีนะ แจ็คเหรอ ชื่อแจ็คเหรอ แจ็คอะไรวะ ภาษาไทยมันออกมาแปลแย่อยู่นะ อ่ะ เราได้ตัวนี้ไปแล้ว ไปกันเลย ไปตัวซิว่าตัวต่อไปคืออะไรเอ่ย อ่ะ ใครวะ ไอตัวนี้รู้สึกจะ จะชื่อ เดี๋ยว ดูนางตลกดีนะ ชื่ออะไรนอ ชื่ออะไร อ่ะ ตัว ชื่อตัวมันเต็มๆเหรอ เออ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกจริงๆ อ่ะ ตัวต่อไปเลย เอ๊ะ ตัวนี้ก็ยังไม่มี อ๋อ ตัวไดโนเสาร์คอยาวปะวะ ตัวนี้ แต่กิมร็อกไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะ เอาเราไปตัวต่อไปกันเลย เอ๊ะ ตัวนี้ เอ๊ะ ตัวนี้ฉันน่าจะยังไม่มี ชื่ออะไรวะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปดูตอนรีวิวชื่อแต่ละตัวนะคะ เอ๊ะ ต่อมาตัวนี้ อยากได้บ๊อบเบอร์บี ไม่มีบ๊อบให้ฉันเลยเหรอ เอาจริงดิ พอออติมัสก็มีแล้ว ไอรอนไฮก็มีแล้ว เอ๊ะ เลสเชต เลสเชตจำได้ว่ายังไม่มีแฮะ ไม่เป็นไร เอ๊ะ เอ๊ะ ตัวนี้ เอ๊ะ ตัวนี้มันเคยอยู่ในการ์ตูนปะวะ เคยดูแต่ภาพการ์ตูน นะ เอ่อ นี่ อ๋อ เลเซอร์ออติมัส อันนี้ ไม่รู้แฟดออติมัสป่ะ อ่ะ ตัวนี้ อ๋อ เอ๊ะ เหมือนจะมีแล้วว่าตัวนี้จำไม่ได้เดี๋ยวค่อยต้องไปดูอีกที อ่ะ ตัวเนี้ยมีแน่ๆ นี่ทะดาน ก็นับว่าไม่เกลืออยู่นะ โอเค ส่วนแนวเกมของเกมนี้ก็คือเป็นแนว เอ่อ คาดศึกต้องไอ้นี่ โอ้ ตาย งั้น ขอข้ามสคริปต์ตรงนี้ไปก่อนนะคะ เพราะหนึ่งเลย ยาวจริง งั้น อ่ะ ปิดท้ายด้วยตัวนี้นะคะ บ๊ายบาย ไปติดตามได้ที่ YouTube เอานะคะ บาย